ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อวานนั้นขอเรียนให้ทราบนิดนึงอาจารย์เมื่อวานนั้นดรเมธีจันจารุพร
ค่ะ
หัวหน้าโครงการประชารัฐที่เรากำลังร่วมขับเคลื่อนเมื่อวานนั้นมีการประชุมแกนนำชาวนา
ค่ะ
จะทำยังไงให้ชาวนามีหนี้เป็นศูนย์น่าสนใจนะโครงการนี้เดี๋ยว ก็จะมีการเดิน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 หน้าแต่ก่อนที่จะเดินหน้าเนี่ยผมสรุปคร่าวๆก่อนมีการประชุมแกนนำต่างๆก็เอาปัญหาต่างๆที่พี่น้องชาวนาประสบปัญหากันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องโฉนดเรื่องอะไรส่วนใหญ่เมื่อวานฟังแล้วโฉนดนี่จะอยู่ในธกสหมดอาจารย์
ไม่อยู่ในนายทุนไปดูเมืองนนท์เนี่ยในนายทุน
ไม่ ก็เมืองนนท์แต่ว่าหลายที่อาจารย์
ค่ะ
ธกสพูดง่ายเอามาก่อน
ก็ก็ก็ธกสยังดีเขาคืนให้ได้
ใช่ไหม อ่าเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงอาจารย์
ค่ะ
ให้พี่น้องมันหมดทั้งหนี้นายทุนหมดทั้งหนี้ธกสอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีการทำความเข้าใจก็คือทำความเข้าใจถ้าพี่น้องเป็นไปได้ตามนโยบายของรัฐบาลอาจารย์ก็คือนาแปลงใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือนารวมนั่นแหละนารวมหนี้สินรวมใช่ไหมการผลิตรวมทุนมารวมทุนก็คือแรงงานอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เอานาคนนี้มีห้าไร่คนนี้มีสิบไร่อันนี้มียี่สิบไร่มารวมกันมารวมกันในหนึ่งตำบลก็ดีหนึ่งอำเภอก็ดีถ้ามันเป็นไปได้เนาะแล้วก็มาเขาเรียกมานามาทำมาทำงานร่วมกันนะเอาทุนมาร่วมกันเอาทุนมาร่วมกันแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะเดินหน้าไปสู่การปลดหนี้ได้อย่างไรมันเป็นโครงการที่น่าสนใจเดี๋ยวมีรายละเอียดนะเรื่องแบบนี้เดี๋ยวเขาจะมีรายละเอียดเขาจะมีแผนผังอะไรต่างๆมากมายเดี๋ยวเราบันทึกเทปไว้เดี๋ยวเราตัดต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์จะมาออกอากาศใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโครงการที่ไปตอบโจทย์การปลดหนี้ชาวนาได้หรือไม่แต่ว่าบอกว่าปลดหนี้ชาวนาตอนนี้ก็สับปะรดก็มาใช่ไหมอาจารย์สวนเนาะสวนยางก็มาใช่ไหม
สับปะรด ทหารก็ไปช่วยขายแล้ว
อ่าสวนยางอีกใช่ไหมก็อึมครึมกันอยู่นะว่าจะมา
<laughs> ส่วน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 สวนยางก็ปลดหนี้ได้แล้วเนี่ยชลประทานซื้อไปเท่าไหร่ไม่รู้
ก็โอ้โหอาจารย์ยางทั้งประเทศเนาะแต่ว่ามันก็ยังมีตอนนี้คือยางเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลง
ค่ะ นะ คือคืออย่างนี้นะไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราไปเป็นผู้รับภาระ
อืม
ให้ให้เจ้าของนาเจ้าของที่เนี่ย เขาก็มันยังยังสร้างปัญญาให้เขาไม่เสร็จ
อืม
นะคะ
อืม
อันนี้ฉันชอบใจที่บอกว่าของยางตลาดของเทศมนของเทศบาลยางตลาดเนี่ยนะคะที่เขา
อืม
ทำเรื่องกองทุน
ครับ
กองทุนของ ผู้ค้าผู้ขายในตลาดนะคะเขาเขาเขาจะมีเรื่องกองทุนช่วยเหลือกันในในในตลาดนะคะในตลาดเนี่ยหนี้สินก็เยอะนะคะแต่ตอนนี้เขาปลดหนี้ได้แล้วแล้วก็ก็มีกองทุนให้ให้เป็นกองทุนที่
อืม อืม อืม
เรียกว่าค้าขายแล้วก็มีส่วนแบ่งก็มาแบ่งกัน
อืม
นะคะเป็นเป็นเครือข่าย
อืมก็นั่นก็ให้เขาทำไปอาจารย์
นะคะ ค่ะ
แต่นี่ของอาจารย์เมธีเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอีกโครงการหนึ่งนะที่จะไปเคลื่อนเรื่องของเอ่อหนี้สินก็อาจจะระดมความเห็นต่างๆทั่วทั่วประเทศก่อนนะ
คือคืออย่างนี้
แล้ว
เรา เราอย่าออกหน้า
อืม
ต้องให้เขาออกหน้า
ครับ
ว่าว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะเอาปัญญาอะไรเราพาเขาไปดู
ครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือสนองนโยบายที่ท่านลุงตู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่บอกมาว่าเอ้ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย นาแปลงใหญ่ได้ไหม คือนาแปลงใหญ่แล้วมันจะเห็นไงเวลานาแปลงใหญ่เรามองเห็นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงหรืออะไรเงี้ยถ้ามันนาแปลงใหญ่ผลิตได้เองทุกอย่างผลิตได้เองหมดเนี่ยมันจะลดอะไรไปเยอะเลย นะครับแล้วก็
ค่ะแต่แต่ไอไอตรงนี้นะ เอ่อของ เอ็น บี ที อ่ะเขาออกรายการทุกวัน
อืมอืม
นะคะว่าเขาเขายังไงเขามีคนใจบุญสอนให้ว่าคุณจะแก้หนี้แก้สินได้ยังไงนะคะ
อืม อืม ครับอืม
ถ้าสมมติว่าไปไปยกหมดเลยนี่มัน
อืม
มัน
ก็ต้องมาคุยกันเรื่องนี้ <laughs> อาจารย์นี่
ไม่ไม่อย่างนี้
อืม
ให้ให้คนที่ทำได้น่ะ
อืม
เป็นเป็นครูกอไปก่อนเป็นครูกอไปแล้วเนี่ยคุณไปเรียนรู้เอาเองมี
อืม ไม่มีใครทำได้อาจารย์เพราะต้องเอานามารวมมันต้องทำร่วมกัน
นานา นามารวมก็รวมได้แต่ว่าเจ้าของนาเนี่ยต้องไปเรียนรู้มา
ก็ต้องไปด้วยกันนั่นแหละอาจารย์มันต้องทำเป็นเป็นเหมือนกับเป็นเป็นเป็นกิจกรรมร่วมกันเลย
มัน
นะครับใครจะไปก่อนไปหลังก็คือคนที่ไม่มีหนี้ก็ไม่ต้องมาเอาเฉพาะคนที่มีหนี้มีสินแล้วมันไม่รู้จักหมดอ่ะปีนี้หมด
ไม่ คน
เพิ่มหนี้อีกละอะไรแบบเนี้ย
คนคนคนมีหนี้
อืม
คนไม่มีหนี้จะมีปัญญา
อืม
คนคนไม่มีหนี้ มีปัญญา
อืม
คนมีหนี้
อืม
ปัญญายังน้อยอยู่
อืมก็มาร่วมได้อาจารย์เขาก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ติดอ่า
นะต้อง ก็มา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 ร่วมกันนะคะ
มาร่วมกันได้ฮะคนมีปัญญามาไม่มีหนี้ยิ่งดีใช่ไหมมันจะได้เออวิธีการทำของคุณอย่างนี้ไอ้โครงการมันต้องเดินไปอย่างนี้อาจจะมาช่วยกันปรับปรุงแต่งโครงการ
ก็ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะให้มันก้าวเดินไปข้างหน้า
เรา เราเป็นคนที่เรียกว่าอะไรนะ ช่วยประสานเครือข่ายให้นะคะ
อืมครับ
เราเรา
เขามีแกนนำมาเมื่อวานนั้นทั่วประเทศอาจารย์หลายหลายหลายเป็นสิบคนเหมือนกันนะครับแล้วเขาจะเคลื่อนกันยังไงเดี๋ยวรอรอนโยบายรัฐประกาศปั๊บเรื่องของการปลดหนี้ชาวนาเมื่อไหร่โครงการนี้ก็เดินหน้า
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีเรื่องของไอ้อะไรนะ เอ่อเลือกตั้งเลือกเลือกตั้งมาคอยคอยดูเลือกตั้งคอยดู
เดี๋ยวก็ว่าการเมืองนะอาจารย์แต่ว่ามีข่าวจากท้องถิ่นขึ้นมานิดนึงอาจารย์ตอนนี้จังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้ก็จะมีแถลงข่าวอาจารย์
เออใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานเขาจะมีเขาเรียกงานเอ่อเอ่อ การจัดงานปทุมธานียุค สี่จุดศูนย์ อาจารย์
ค่ะ
Market Fair สองพันสิบเจ็ดปทุมธานีเขาจัดกันทุกปีนะอาจารย์ตอนนี้เขาจะมีคุณมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมเนี่ยแล้วก็คุณธวัชชัยศรีทองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดปทุมนางสาวปริศนา
ค่ะ
โกลสุดนะครับพัฒนาการจังหวัดปทุมเนี่ยแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีการพูดคุยแถลงข่าวนะครับเขาจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอาจารย์เสริมแกร่งชุมชนระดมสินค้าดีทั่วจังทั่วทั้งจังหวัดนะของปทุมเนี่ยนะครับมาจัดงานปทุมธานี สี่จุดศูนย์ หรือ Market Fair ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ นะครับที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับแล้วก็เรื่องนี้รัฐบาลให้ความสำคัญในการพัฒนา เศรษฐกิจฐานรากอาจารย์อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับนี่ชาวนานะ <laughs> นี่เศรษฐกิจมันมีหลายประเด็นอาจารย์ดังนั้นตอนนี้เนี่ยในงานเขาเนี่ยเขาจะไป เขาที่เขา เอามาออกงานเนี่ยเขาไปส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะมีการพัฒนาศิลปะหัตถกรรมผลิตภัณฑ์ต่างๆเอกลักษณ์ผลิตสินค้าในท้องถิ่นเนี่ย รวมทั้งการสร้างความเข้มแกร่งให้กับผู้ผลิตในท้องถิ่นเนี่ยแล้วมามีตลาดให้อาจารย์
ที่ที่ ที่ที่ปทุมเนี่ยมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งจบครุศาสตร์
อืม
แล้วลาออกมาทำเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
เป็นครูสอนด้วยเนี่ยที่ปทุมเนี่ย
ครับ
นะ นี่นี่คืออาจารย์จบ จบครุศาสตร์จุฬา
ครับแล้วก็งานนี้ก็เริ่มวันที่สิบเก้านะที่เอ่อ อาลีฟพาร์คฮอลล์นะครับชั้น G ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตถ้าไปวันธรรมดาได้ผมสนับสนุนให้ไปวันธรรมดาอย่าไปเสาร์อาทิตย์ <laughs> ไม่มีที่จอดรถครับ รถที่จอดรถเขาเยอะอาจารย์แต่มันมันมันคนมันเยอะจริงๆที่นั่นอ่ะมันเป็นเหมือน center เป็นชุมทางที่คนจะไปเหนือไปอีสาน
ค่ะ
ผ่านตรงเนี้ยแล้วที่นี่เป็นวินรถด้วย ขึ้นรถที่ไหนขึ้นรถรังสิต <laughs> แล้วคนตอนเย็นเนี่ยอาจารย์ตอนเช้านี่แน่นมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าไปงานนี้งานนี้คนเยอะแนะนำให้ไปวันธรรมดา
ค่ะค่ะ
สละเวลาโดดงานตอนบ่าย เที่ยงกินข้าวเสร็จโดดเลย <laughs> จะไปไหนไปงานปทุมธานีแฟร์เนี่ยแหละวันที่สิบเก้านี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับที่ ส่งข้อมูลเข้ามาอยากจะมีข้อมูลแบบนี้ในท้องถิ่นเกิดขึ้นปทุมธานีไอ้จังหวัดนนท์เป็นไงบ้างอาจารย์
จังหวัดนนท์ก็มีจังหวัดนนท์เนี่ยมีมีผู้
อย่าบอกว่ามาขายทุเรียนอีกนะทุเรียนไม่มีแล้ว
ผู้ผู้ผู้มีจิตอาสาเขาเขาจะทำทำเรื่องของเขา
อ่า ครับ
มีมีบางคนก็จะทำเอา
อืม
เอามะพร้าวกับดินมาคลุกกันแล้วก็ไปตอนกิ่งไม้แล้วก็ไปปลูกอย่างเงี้ยก็มีนะคะ
ครับอืม ครับ อืม
เขาจะมีชุดหนึ่งเป็นจิตอาสาทั้งหมดเลยแล้วมานั่งคุยกันแล้วก็ต่างคนต่างไปทำแล้วก็มาคุยกัน
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ได้ได้กลุ่มพวกนี้เอาเอาไว้อยู่เป็นเป็นกลุ่มของเราเอง
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวเราก็ไปประชาสัมพันธ์ให้เขา
ครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งขอประชาสัมพันธ์ช่วงนี้นิดนึงนะครับเรื่องของเขตสุขภาพสี่อาจารย์
ค่ะ
โดยเฉพาะ ผู้ที่อะไรนะตอนนี้ที่มัน มีข่าวข่าวเยอะแยะก็คือ เรื่องของจิตเวช สุขภาพจิต
ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้พรบสุขภาพจิตปีห้าหนึ่งนะครับที่มีการยกร่างขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีพรบชงเข้าครม.เสร็จแล้วตอนนี้อยู่ใน กฤษฎีกาอาจารย์ตีความอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นถ้ามันไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเนี่ยก็จะประกาศใช้คำว่าพรบสุขภาพจิตปีห้าหนึ่งยกมาห้าปีห้าหนึ่งปีนี้หกสิบใช่ไหมเก้าปีแล้วอาจารย์พรบฉบับนี้ยังไม่เสร็จแต่งวดนี้คงเสร็จละ
ค่ะ
ที่เสร็จเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขามีการตั้งกรรมการในทุกภาคส่วนอาจารย์ เดี๋ยวก็ผมเป็นคนหนึ่งอ่ะไปอยู่ในส่วนของอนุ
อืมฮึ
ยกร่างพรบฉบับนี้ก็ผูกจับผูกหมดเลยร่างอันเนี้ย
ค่ะ
คำว่าคนที่เป็นสุขภาพจิตอ่ะใครที่เกี่ยวข้องมั่งต้องเข้ามาร่วมกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมอาจารย์คนอยู่ๆสุขภาพจิตต่อไปใครเห็นผู้ป่วยที่เป็นจิตเวชอยู่ชุมชนเนี่ยอยู่ๆคุณไปจับเขาเนี่ยหรือไปทำไม่ดีผิดกฎหมายเหมือนกันนะอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องแจ้ง สิ่งเดียวเนี่ยจริงๆแล้วใครมีปัญหาด้านสุขภาพจิตเนี่ยนะปรึกษาก่อนเนี่ยใช้คำคำว่าปรึกษาก่อนนะไม่ใช่ไปโทรแจ้งว่าต้องมาจับตัวหรืออะไรแบบเนี้ยหนึ่งสามสองสาม ไอ้ที่บ้านเริ่มมีการซึมเศร้าแล้วใช่ไหมอาจารย์ผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ค่ะ
จะซึมเศร้าอะไรเงี้ยลองโทรปรึกษาหนึ่งสามสองสามก่อน แต่ถ้าเกิดผู้ป่วยมีอาการรุนแรงนะครับรุนแรงแล้วก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เนี่ยหนึ่งหกเก้าเลย ในพรบสุขภาพจิตปีห้าหนึ่ง หนึ่งหกเก้าก็มีส่วนนะสปชเนี่ย
ค่ะ
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยหนึ่งหกเก้าก็คือทำไมต้องแจ้งหนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้าเนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่เฉพาะเรื่องนี้ ผู้ป่วยจิตเวชต้องใช้เจ้าหน้าที่เฉพาะใช่ไหมอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ที่เป็นเจ้าหน้าที่
ใช่
ได้รับมอบหมายนะครับอันนี้โดยตรงแล้วก็ถ้า หลายคนที่สมัยก่อนเอ้ยเอ้ย เวลามีเรื่องมีอะไรผู้ป่วยติดจิตเวชเนี่ยฆ่าคนไม่ติดคุกเข้าใจผิดนะอาจารย์ใช่ไหม คุกกับไม่ติดแต่ว่าต้องเอาไปพิสูจน์ก่อน ป่วยหรือเปล่าใช่ไหมป่วยรักษารักษาเสร็จแต่คดียังอยู่นะถ้าสมมุติไปทำร้ายใครหรืออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คดีก็ต้อง ว่ากันไปตามคดีนั่นแหละแต่สุดท้ายมัน
ค่ะ
ตรวจข้อวินิจฉัยของแพทย์แล้วป่วยลักษณะแบบไหนอย่างไรก็ต้องเอามาประกอบคดีถูกไหมอาจารย์
ค่ะ
ศาลก็ตัดสินไปตาม หลักฐานต่าง
ถ้าถ้า ในในความเห็นนะ
ๆครับ
เท่าที่สัมผัสกับสุขภาพจิตมาตั้งแต่เป็นนักเรียนเนี่ยนะคะ
ครับอืม
บางบางคนไข้ก็ต้องไปเข้าอยู่ในห้องขังนะคะเพราะอาละวาดนะคะ
ครับ อืม
ตรงตรงนี้เนี่ย ถ้าเราดูดีๆนะคะคนเมื่อกี้เนี่ยในในหนังสือพิมพ์เนี่ยฆ่าตัวตายเป็นมหาเศรษฐีนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วแล้วตรงนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่เล่นเรื่องป้องกันก่อนนะคะ
ครับ
เราคงแก้ไม่ไหวอะนะเริ่มป้องกันยังไงเอาเรื่องของความเครียดก่อน
อืม ครับ
นะความเครียดเนี่ยอาอาการของความเครียดเนี่ยนะ
อืม
มันจะมีเรื่องของอาหารการกินนะ
ครับ
อาหารการกินกินมากเช่น
อืม
คนคนอ้วนนะอ้วนลงพุงเนี่ยนะอันนี้เรื่องเรื่องกินนะคะ
ครับ อืม
ตอนนี้เนี่ย เรื่องเรื่องเรื่องกินแล้วนะคะ
ครับ
แล้วยังมีเรื่องของ เอ่อเสพติดนะบุหรี่บุบุหรี่แล้วก็สารเสพติดต่างๆนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วอีกอันนึงก็คือเรื่องของอารมณ์
อืม
ฉุนเฉียวโมโหง่ายนะคะตรงนี้เนี่ย
ครับอืม
แล้วใครจะป้องกันเขาก่อนนะ นะคะตรงตรงนี้เนี่ยถ้าหากปล่อยเลยไปให้เป็นคนไข้แล้วนะคะ
ครับ
ตรงตรงนี้เนี่ย แล้วใครใครจะแก้ได้บ้าง
อืม
ตรงนี้นะคะ
ครับอืม
ตอนตอนที่เคยไปเรื่องของอัลไซเมอร์นะ
ครับ
ไปไป present ในต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เราก็บอกว่าที่บ้านเราเนี่ย
อืม
เรามีชุมชนช่วยกันนะคะเขาฝรั่งก็ถามว่าเอ้าบ้านดูเป็นอย่างนั้นเหรอ
ครับอืม ครับ
บอกใช่บ้านไอเป็นเป็นแบบนี้แหละช่วยช่วยกันในในชุมชนนะคะเขาก็บอกว่าเออดีแต่แต่ตรงนี้เนี่ยเรามันก็มากมายเหมือนกัน
อืม
ในคนที่สูบสูบบุหรี่อ่ะ
ครับ
ยกยกเรื่องสูบบุหรี่ถ้าไม่หยิบบุหรี่มาสูบใช่ไหมอารมณ์มันจะฉุนเฉียวโมโหง่ายแล้วพอโมโหง่ายแต่นี้เนี่ยมันก็ไปอยู่ในเรื่องของ
อืม
ในในสมอง พอในสมองปั๊บเนี่ยพอสมองพอสมองป่วย อาการมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะเพราะเพราะยิ่งยิ่งยิ่งตรงนี้นะ
อืม
สี่จุดศูนย์
อืม
เนี่ย
อืม
ขอให้ ไปตลอดรอดฝั่งเถอะ
อืม
ถ้าหากว่าไปไม่ตลอดรอดฝั่งเนี่ย คนคนไข้จะเป็นยังไงจะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลง
คือยังไงอาจารย์
คะ
ไปตลอดรอดฝั่ง
คือหมายความว่า มันมีแต่ผู้ค้าถูกไหม
อืม
มันมันมีแต่ผู้ค้าแล้วก็ผู้ค้าก็อาหารการกินต่างๆเนี่ยบางบางอันมันก็
ครับ
อายุสั้นอ่ะ
อืม
สิ่งสินค้าต่างๆมันอายุสั้น
ครับอืม
นะคะ แต่นี้การเก็บการอะไรเนี่ยมันยังไม่ได้ไปถึงนั้นเท่าที่ควร
ครับ
นะคะไปเห็นในต่างประเทศสินค้าอาหารการกินนะเขาสร้างห้องห้องเย็นเป็นโกดัง
อืม อืม ครับอืม
นะคะ ตรงตรงนี้เนี่ยมันก็เก็บอยู่ได้นานอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ตรงนี้ของเราเองเนี่ยเราก็ได้เริ่มต้นในเรื่องของการการค้าการขาย
อืม ครับ ครับ
ที่ที่มีเรื่องของเป็นเป็นธรรมชาติก่อนนะคะ
อืมครับ
แต่ของเราเองเรายังไม่ได้นึกถึงไปถึงตรงจุดนั้น
อืม
นะคะก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าการการรักษาของ
ครับ
ข้าวของเครื่องใช้หรืออาหารการกินเนี่ยให้มันมันอยู่ในภาวะที่คนกินแล้วนะไม่ป่วยอ่ะนะตรงนี้ทำยังไงนะคะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ก็ก็ต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำต่อไป
อืม
นะคะ เป็น
ไม่ป่วยดีที่สุดนะอาจารย์
ไม่ป่วยเนี่ยนะ ถ้าให้ดีที่สุด
อืม
ต้องทำงานเป็นเครือข่าย
อืม
ต้องมีอะไรมาคุยกันคนนี้มีมีชำนาญเรื่องนี้คนนี้มีชำนาญเรื่องนี้แล้วเราก็มา
ครับ
เป็นกลุ่มกันเป็นชวนช่วยกันคิด
อืม
ว่าคุณคุณตรงนี้ทำไมคุณไม่ป่วยทำไมคุณไม่เป็นโรคนี้เลยคุณทำยังไงบ้าง
ครับ อืม อืม
เราก็จะได้เรื่องของวินัยในการดูแลตนเองว่าวินัยในการดูแลตนเองคนนี้ออกกำลังกายไหม
อืม อืม
คนนี้กินเปรี้ยวหวานมันเค็มไหมอะไรพวกนี้นะคะคนนี้ท้องผูกไหมคนนี้ออกกำลังกายไหมนะคะ
ครับอืม อืม ครับอืม
ตรงตรงตรงนี้ ต้องเริ่ม นะใครที่ยังไม่เริ่มก็ต้องเริ่ม
ครับ อืม
ให้มันเป็นวินัยในตัวเองที่จะต้องออกกำลังกายที่จะต้องพักผ่อน
อืม
ในช่วงของ เที่ยงคืนเพื่อให้ตับพักผ่อนได้อย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม อืมอืม ตับกับไตนี่คนละเรื่องกันนะ
ก็ คนละเรื่องค่ะ
ไตนี่อีกอย่างใช่ไหม
ไตนี่ก็กองกอง
ไตมา รสหวานมันเค็มนี่ไงมันไปสู่ไตถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ที่อาจารย์บอกนั่นคือสารพิษมันไปสู่ตับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ต้องแยกให้ออกนะ
ใช่ค่ะ
สารพิษที่มันถูกสะสมแล้วไม่ได้ออกมานั่นคือตับ
ตับ
แล้วก็ตับเนี่ยเขาจะนอนตอนสี่ทุ่มถึงตีสาม
ค่ะ
ถ้าคุณไม่นอนตอนนี้ตับก็ไม่ได้พักผ่อนถูกไหม
ใช่ไม่ไม่ได้ทำงานเหมือนมันเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยุดให้ทำงาน
อ่า อ่าเพราะงั้นตับเนี่ยเขาจะมีหน้าที่กรองที่คุณกินผักผลไม้อะไรต่างๆที่มัน ส่วนเกินอะ
ใช่
พิษอะไรต่างๆตับนี้จะกรองแต่ถ้าเกิดคุณกินหวานมันเค็มอันนี้มาตายละใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ แต่ไตเนี่ยนะไตเนี่ยเขามีหน้าที่อยู่สองเรื่องนะ
อืม ครับอืม
ส่วนไหนมันมันเป็นของเสียเขาก็ขับออกส่วนไหนไม่เป็นของเสียเขาก็เก็บมาไว้ใช้ใหม่
อืม อืม
นะคะของของไตนะ
อืม อืม
นะนี่นี่คือเรื่องของหน้าที่ของไต
อืม
ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของหน้าที่ของตับกับไตเนี่ยนะคะ
ครับอืม
มันเป็นส่วนที่เรียกว่า สิ่งเตือนนะ
อืม
ระหว่างตับกับไตเนี่ยสิ่งเตือนคือถ้าตื่นขึ้นมาแล้วมันปวดเมื่อย
ครับ
นะตรงนี้เนี่ยต้องต้องพยายามหาสาเหตุของตัวเองว่าเอ๊ะเรานอน เรานอนดีไหมหรือเรากินอาหารก่อนนอนสองชั่วโมงแล้วมันไม่ได้ย่อยไม่ได้ใช้งาน
ครับ อืม
แล้วเราไปนอนตื่นขึ้นมามันจะปวดเมื่อยตามร่างกายนะนี่คือเรื่องของสัญญาณบอกเหตุ
อืม อืม อืม
สัญญาณบอกเหตุที่บอกว่า ต่อไปนี้นะถ้าคุณทำ
อืม
มีเหตุการณ์อย่างนี้มากๆเข้า
อืม
คุณก็จะเป็นคนอ้วน
อืม
นะคุณอ้วนคุณอ้วนก็ลงพุง
อืม
ลงพุงแล้วตัวไหนลงพุงก่อนตับลงพุงก่อนนี่ไหมคนอ้วน คนอ้วนเนี่ยลงลงพุงเนี่ย
พุงมันออก
พุงมันออกนั่นคือตับก็โต
อ๋อตับโตเหรอ
ค่ะ
อ๋อผมเพิ่งรู้ไอ้ที่พุงออกนี่มันตับโตไม่ใช่ไขมันเหรออาจารย์
ไขมันด้วยไขไขมัน
อ๋อรวมกัน
มันรวมกันด้วยค่ะ
ตับโตแล้วเป็นไงอาจารย์
ตับโตก็อย่างที่บอกอ่ะหนึ่งเบาหวานสองมะเร็งตับตามมา
โอ้
ค่ะ
นี่บ่งบอกเลยนะถ้าไหนมีพุงใช่ไหมโอ้ต้องรีบเอาลงด่วนแล้วกัน
บ่งบอกเลยใช่ค่ะ <laughs> จริงๆค่ะ
เออเออแล้วไตไตนี่ก็คือหวานมันเค็ม
ใช่เป็นตัวกรองออกนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้น
ถ้าไม่มีน้ำช่วย
อืม
ไตก็ออกไม่ได้
อื
นะคะตรงตรงนี้
ม ออกไม่ได้เสร็จมันก็ไป
ไปไปเผยแพร่
อยู่ในแสเลือด
ไปเผยแพร่ให้เพื่อนฝูงได้มา เอ่อเรียกว่าสร้างความ
มามา
ความอะไรนะความเอียง
พังทลายของร่างกาย
ความโน้มเอียงที่จะ
เออ
ชวนกัน
สุดท้ายของเสียไม่ได้ถูก
ทำความเสีย เสียหาย
เลือดเสียไม่ได้ถูกขับออก
ใช่ก็ก็ไหลกลับเข้ามา
กลับเข้ามาในสู่ร่างกายสุดท้ายก็ต้องไปฟอกไต
ใช่
เดี๋ยวนี้ท่านผู้ฟังนะผู้ชม ไปฟอกไตเดี๋ยวนี้มีข่าวดีอาจารย์
ค่ะ
ไม่ต้องเดินทางไปฟอกไตถึงโรงพยาบาลแล้วถ้าใครเป็นนะ
อ่า
ฟอกหน้าท้องอยู่ที่บ้าน อันนี้คือข่าวทั้งแบบข่าวดีข่าวร้ายอย่าให้เป็นเลย
มันมันมีสองเรื่องไม่ใช่เหรอ
อืม
อันอันอันประเภทไหน ต้องฟอกฟอกบ้านประเภทไหนต้องไปโรงพยาบาลนะ
อืมหน้าท้อง อ่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพอไปฟอกสักครั้งสองครั้งหมอบอกฟอกที่บ้านก็ได้นะฟอกหน้าท้องใช่ไหม
ใช่
ถุงน้ำยาหน้าท้องฟอกที่บ้าน จะได้ วันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
สามสี่รอบใช่ไหม
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เลือดสะอาดขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดแล้วเนี่ย รสหวานมันเค็มแล้วก็มาที่อาจารย์คือสี่อ
ค่ะอาหารอากาศออกกำลังกายอารมณ์
อ่า
อุจจาระอีกตัว
อ๋ออุจจาระมีห้าอแล้วตอนนี้ห้าอ
นะคะค่ะ
แต่จะมีหกอนะอดอยากอะจบเลยห้าอนี่หายไปเลยอะไรเงี้ยอดอยากไม่มีนะครับถือว่าวันนี้พูดคุยกันในส่วนของสุขภาพนิดนึงแต่ก็มีหลายเรื่องนะอาจารย์เรื่องของชาวนาผมเกริ่นหัวให้ฟังเดี๋ยวทางอาจารย์เมธีอาจารย์จารุพรเนี่ยจะมาพูดผ่านรายการของเรารออีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีแกนนำหลายส่วน
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ บัตรทองนะครับก็สรุปไปให้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวรอสรุปจากข้อมูลใหญ่อีกทีเพราะว่าเมื่อวานนั้นเขาจะมีการ ประชุม <laughs> ประชุมคณะกรรมการร่าง
คือเรื่องบัตรทองนี่นะขอขอเพิ่มเติมนิด
นิดนึงหนึ่งนาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีอาจารย์
นะคะว่า ว่า
อืม
คนไข้เยอะนะคะ
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่น้อย
อืม
บอกเป็นอะไรให้ไปพบแพทย์เป็นอะไรให้ไปโรงพยาบาล
อืม ก็ทำให้สี่อห้าอนี่สิ
แต่ ก็ต้องทำสี่อห้าอเนี่ย
เออ
มันมีชุดหนึ่งว่าสร้างสร้างแกนนำตรงนี้
เออ
สร้างความแข็งแกร่งสร้างปัญญาให้เขา
ครับ อืม
ได้ทำเองตรงนี้สร้างวินัยในตัวเอง
ครับ ครับ
อย่างน้อยคุณดื่มน้ำสะอาดขนาดไหน
อืม
คุณออกกำลังกายขนาดไหนแต่นี้เนี่ยเจอคนชาวนา
อืม อืม
ออกกำลังกายคือทำนามากนะคะปรากฏว่า
ทุกวัน
กล้ามเนื้อในในในต้นขาเนี่ยมันมันแข็งและปวดปวดปวดมากเลย
เออ ไปนวดแผนโบราณ
ใช่ไปนวด
อ่ะ ไปนั้นทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากไว้ในในรายการ
ไปนวดมาแล้วค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด นี่ลืมบอกไป สิบเจ็ด สิบแปด เราอาจจะมีการถ่ายทอดสดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการประชุมวิชาการสุขภาพจิตนะครับหลายคนที่ติดตามเรื่องนี้ติดตามได้ครับอันนี้เป็นการบอกกล่าวไว้ก่อนนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ประเทศมีเรื่องน่าคิดประชาชนต้องร่วมกันคุยอนาคตสังคมไทยจะเดินอย่างไรร่วมคุยชวนคิดในรานชวนคิดชวนคุยกับทีมงานนักวิเคราะห์สังคมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางเครือข่ายอาสาสมัครนักสื่อสารชุมชนร่วมเครือข่ายวิทยุชุมชนเจ็ดภูมิภาคสหพันธ์วิทยุชุมชนแห่งชาติและสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนอาเซียนทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อสช ดอท คอม